มาครบบน หวยรัฐบาลไทยนะครับ ชื่อรวยให้ดัง สูตรที่ 1 จากสูตรมาครบ8ตัว110หน่วย มีคนขอมานะครับ ขอมาจัดได้ก็จัดให้นะครับ อาจารย์ทำให้ทั้งหมด7สูตรนะ ถ้าใครมองว่าเยอะก็ให้หยิบเอามาชนกันเหมือน งวดที่แล้วที่ชนได้90นั่นแหละครับ แต่กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม8ตัว มันจะแน่นกว่า หรือถ้าใครคิดว่าเยอะไปก็ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นคนอื่นก็จะมาเอาไป ครับ จะได้ไม่คิดมาก เดี๋ยวไปผูกคอ ใต้ต้นมะเขืออีก โอเคนะครับ เรามาพบกันเลย สูตรที่1นะครับ หวยออก873มีครบ873งวดที่2ออก907มี9มี0มี7งวดที่3ออก906มี9มี0มี6ใครมีเลขดับเอาไปตัดซะ งวดที่4 4 5 6 7 8 9 0 1 4 5 6 7 8 9 0 1ออก019ครับมาครบ เป็นข้อมูลนะครับน่าสนใจสำหรับ ใครที่อยากได้ ปกติเราสูตร110 100หน่วย มันก็เข้าอยู่นะ ถ้าใครอยากดูเดี๋ยวจะทำให้ดูหลังจากเสร็จ เด่นทุกหลักนี้ งวดที่5ครับ903มาครบ งวดที่6 272มาครบ บางคนชอบเลขเยอะๆมันจะได้แม่น ส่วนบางคนไม่ชอบ ก็ไม่ต้องดูนะครับ872มีครบ มี8มี7มี2วันที่8ครับออก605มี6มี0มี5มีครบนะ ที่มาครบ ก็ครบไป บางสูตรก็อาจจะมาไม่ครบนะครับ คนเราเกิดมาไม่เท่ากันสูตรหวยเหมือนกัน สร้างมาแล้วมันถูกเหมือนกันหมดแต่เวลาใช้จริง มันจะไม่เหมือนกัน530มาครบ วันที่10ออก453มาครบ11ครับ ออก782มาครบ12 ออก478นี่ก็มาครบ13ออก812ก็มาครบ14 202ก็มาครบนะ งวดที่15 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ออก4 4 6มาครบ งวดที่16ครับออก951ก็มาครบนะ ใครที่ช่างสังเกตช่าง ชนช่างเก็บข้อมูลนี่ได้เปรียบนะ วันที่17ออก990นี่มันเบิ้ลหน้าซะ วันที่18ครับคืองวดวันที่1ธันวาคม66 1ธันวาคม66รัฐบาลไทยนะมาครบบน มันชื่อว่ารวยให้ดังนะครับสูตรนี้จำไว้ มาครบ3ตัวชุด8ตัวนะจำไว้ เดี๋ยวจะทำให้ดู ต่อไปครับ0 1 2 3 4 5 6 7มาครบ110หน่วย โอเคครับนี่สูตรที่1นะครับ ใครที่อยากได้เลขน้อยตัวก็เอาไปชนกัน ถ้าชนกันแล้วมันจะเหลือครบไม่ครบไม่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ใช่ไหมครับ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดี มีชัย กดติดตามไว้นะครับ อยากถูก3ตัวตรง ความฝันที่เป็นจริงได้ ในบางครั้ง แต่มีโอกาสนะครับ จดจดจำจำ ไม่มีสมุดก็เขียนไว้ข้างฝาก็ได้ครับ เอาให้รกรุงรังเป็นตัวเลขไปเลย บ่งบอกถึงเป็นคนรักหวย บ้าหวยว่างั้นเถอะ